Mind Loop.
สวัสดีค่ะทุกคน เคยไหมคะ ที่รู้สึกว่าในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วใบนี้ เราต้องแข็งแกร่ง ต้องวิ่งตาม ต้องต่อสู้เพื่อสิ่งที่ต้องการตลอดเวลา บางครั้งเราอาจจะหลงลืมไปว่า ในตัวเราทุกคน โดยเฉพาะผู้หญิงอย่างเรา มีพลังงานอีกรูปแบบหนึ่งที่แสนวิเศษซ่อนอยู่ พลังงานที่เรียกว่า feminine energy หรือพลังงานหินค่ะ พลังงานหินนี้ไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอหรือการยอมแพ้เลยนะคะ แต่มันคือพลังแห่งการไหลลื่น การรับฟังเสียงหัวใจ สัญชาตญาณอันลึกซึ้ง ความคิดสร้างสรรค์ การดูแลเอาใจใส่ การเชื่อมโยง และความสามารถในการดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต มันคือพลังที่ช่วยให้เราสร้างความสุข ความสำเร็จ และความสมดุลในแบบของเราเองค่ะ ในวันนี้เราจะมาถอดรหัสและเรียนรู้จากผู้หญิงที่โดดเด่นระดับโลก 4 ท่าน ที่ใช้พลังงานหินในตัวของพวกเธอได้อย่างน่าอัศจรรย์ จนนำพาไปสู่ความสุขและความสำเร็จที่ยั่งยืน พวกเธอคือ บียอนเซ่ รีส วิเธอร์สปูน เลดี้กาก้า และเจนนิเฟอร์ อนิสตันค่ะ มาร่วมค้นหาแรงบันดาลใจไปด้วยกันนะคะ 1. บียอนเซ่ ราชินีแห่งพลังงานที่สมดุล เมื่อพูดถึงบียอนเซ่ เรามักจะนึกถึงภาพของซูเปอร์สตาร์ผู้ทรงพลังบนเวทีใช่ไหมคะ เธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ การควบคุม และความแข็งแกร่ง ซึ่งอาจจะดูเหมือนพลังงานชายที่เปี่ยมด้วยการลงมือทำและขับเคลื่อน แต่ถ้าเรามองลึกลงไป เราจะเห็นว่าบียอนเซ่คือผู้ที่ผสมผสานพลังงานทั้งสองได้อย่างลงตัว และใช้พลังงานหินของเธอได้อย่างลึกซึ้งและงดงาม ลองนึกถึงอัลบั้ม Lemonade ของเธอดูสิคะ อัลบั้มนี้คือการเผยความเปราะบาง ความเจ็บปวด จากการถูกทรยศ และการเดินทางของการเยียวยาหัวใจได้อย่างหมดจด มันคือการอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึก ได้แสดงอารมณ์ที่ซับซ้อนออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ซึ่งนี่คือแก่นแท้ของพลังงานหินเลยค่ะ การกล้าที่จะอ่อนแอ การกล้าที่จะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบทั้งด้านแข็งแกร่งและด้านอ่อนโยน นอกจากนี้บียอนเซ่ยังเป็นตัวแทนของพลังงานหินในด้านความคิดสร้างสรรค์ที่ไร้ขีดจำกัด ผลงานของเธอทั้งอัลบั้ม เพลง ประกอบภาพยนตร์ หรือแม้แต่การแสดงบนเวที ล้วนเต็มไปด้วยนวัตกรรม ศิลปะ และการเล่าเรื่องที่ลึกซึ้ง เธอใช้สัญชาตญาณทางศิลปะของเธอในการสร้างสรรค์สิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน การปล่อยอัลบั้มแบบเซอร์ไพรส์โดยเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของตัวเอง คือตัวอย่างที่ชัดเจนของการใช้สัญชาตญาณอันแรงกล้าค่ะ และที่สำคัญ เธอคือผู้เชื่อมโยง และผู้หล่อเลี้ยงพลังงานหินให้กับผู้หญิงทั่วโลก เนื้อเพลงของเธอหลายเพลง พูดถึงการเสริมพลังให้ผู้หญิง การสนับสนุนซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็น Run the World Girls หรือ Formation เธอสร้างพื้นที่ที่ผู้หญิงสามารถรู้สึกถึงพลัง ความเป็นหนึ่งเดียวกัน และความภาคภูมิใจในความเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ค่ะ เธอยังเป็นคุณแม่ที่ทุ่มเทให้ลูกๆ และเป็นภรรยาที่ประคับประคองครอบครัว ซึ่งสะท้อนถึงพลังงานแห่งการดูแลและหล่อเลี้ยงที่งดงาม บียอนเซ่สอนให้เราเห็นว่าการจะเป็นผู้หญิงที่ส่งพลังนั้น เราไม่จำเป็นต้องละทิ้งความอ่อนโยน หรือความเปราะบางของเราเลยค่ะ ในทางกลับกัน การเปิดรับและโอบกอดทุกด้านของความเป็นเราต่างหาก คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริง 2. รีส วิเธอร์สปูน นักสร้างสรรค์และผู้หล่อเลี้ยงเรื่องราวแห่งผู้หญิง จากนักแสดงหญิงเจ้าของรางวัลออสการ์ สู่เจ้าของอาณาจักรสื่อบันเทิง Hello Sunshine ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง รีส วิเธอร์สปูน คือตัวอย่างที่โดดเด่นของการใช้พลังงานหินในการสร้างอาณาจักรของตัวเองค่ะ รีสไม่ได้แค่รอโอกาส เธอสร้างโอกาสขึ้นมาเอง เมื่อเธอรู้สึกว่าวงการฮอลลีวูดขาดแคลนบทบาทที่ซับซ้อนให้กับผู้หญิง เธอไม่ได้บ่น แต่เธอใช้สัญชาตญาณและความปรารถนาที่จะเห็นเรื่องราวของผู้หญิงถูกเล่าออกมามากขึ้น ซึ่งนี่คือพลังงานแห่งการหล่อเลี้ยงและการสร้างชุมชน เธอให้การสนับสนุนนักเขียนหญิง ผู้กำกับหญิง และสร้างพื้นที่ให้เรื่องราวที่ขับเคลื่อนด้วยตัวละครหญิงได้ผลิบาน ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์อย่าง Big Little Lies หรือ The Morning Show และภาพยนตร์ Gone Girl หรือ Vice ซึ่งล้วนมาจากหนังสือที่เธออ่านและหลงใหล สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงการให้และการสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นอย่างแท้จริง บุคลิกของรีสที่เราเห็นผ่านสื่อต่างๆ ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น เป็นมิตรและเข้าถึงง่าย ซึ่งเป็นคุณสมบัติเด่นของพลังงานหินที่ดึงดูดผู้คนให้เข้ามาใกล้ชิด เธอมีความสามารถในการเชื่อมโยงกับผู้คน และทำให้พวกเขารู้สึกสบายใจ พลังงานแห่งความจริงใจ และความมีชีวิตชีวาของเธอ เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงจำนวนมากค่ะ รีสแสดงให้เราเห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องแข็งกระด้างเพื่อประสบความสำเร็จ เราสามารถใช้ความอ่อนโยน ความเห็นอกเห็นใจ และความปรารถนาดีของเรา ในการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และสร้างผลกระทบเชิงบวกกับโลกใบนี้ ในแบบฉบับของผู้หญิงอย่างแท้จริงค่ะ 3. เลดี้กาก้า ผู้บุกเบิกแห่งการแสดงออกและเยียวยา เลดี้กาก้า ชื่อนี้ทำให้เรานึกถึงความแหวกแนว ความกล้าหาญ และการแสดงออกที่ไม่เหมือนใครใช่ไหมคะ เธอคือศิลปินที่ใช้พลังงานหญิงในด้านความคิดสร้างสรรค์ และการแสดงออกที่ไร้ขีดจำกัดได้อย่างถึงแก่นแท้ กาก้าไม่เคยกลัวที่จะเป็นตัวของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายที่แปลกตา ดนตรีที่ผสมผสาน หรือการแสดงบนเวทีที่น่าตื่นตะลึง เธอใช้ศิลปะเป็นช่องทางในการปลดปล่อยและเยียวยา ทั้งตัวเธอเองและผู้คนรอบข้าง เธอเชิญชวนให้ทุกคนยอมรับในความแตกต่าง และโอบกอดตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ภายใต้ร่มเงาของคำว่า Born This Way ซึ่งเป็นทั้งเพลงและมูลนิธิของเธอ สิ่งนี้คือพลังงานหญิงในด้านการยอมรับและความรักในตัวเองและผู้อื่น สิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างคือความเปราะบางที่เธอกล้าแสดงออกมา เธอเคยเปิดเผยถึงการต่อสู้กับภาวะ PTSD อาการปวดเรื้อรัง และปัญหาสุขภาพจิต ซึ่งการกล้าที่จะเล่าเรื่องราวส่วนตัวเหล่านี้อย่างตรงไปตรงมา ไม่ได้ทำให้เธอดูอ่อนแอเลยค่ะ แต่กลับทำให้เธอดูแข็งแกร่ง และเป็นมนุษย์มากขึ้นในสายตาของผู้คน การแสดงออกถึงความรู้สึกภายในอย่างซื่อสัตย์คือหัวใจสำคัญของพลังงานหญิงที่เปิดประตูสู่การเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้ง กาก้ายังใช้พลังงานแห่งการเยียวยาและการดูแล ผ่านมูลนิธิ Born This Way Foundation ของเธอ ที่มุ่งเน้นการสนับสนุนสุขภาพจิต และการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับเยาวชน LGBTQ+ เธอสร้างชุมชนที่เรียกว่า Little Monsters ซึ่งเป็นกลุ่มแฟนคลับที่ผูกพันกันด้วยความรัก และการยอมรับในความแตกต่าง สิ่งนี้คือการหล่อเลี้ยงและสร้างความผูกพันที่แข็งแกร่งค่ะ เลดี้กาก้าคือแรงบันดาลใจให้เราทุกคนกล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ และกล้าที่จะใช้ความเปราะบางของเราเป็นสะพานเชื่อมโยงกับผู้อื่น เพื่อสร้างโลกที่เต็มไปด้วยความรักและการยอมรับค่ะ 4. เจนนิเฟอร์ อนิสตัน เจนนิเฟอร์ อนิสตัน ผู้เป็นเลิศแห่งความสง่างามและความสุขแท้จริง สุดท้ายนี้เราจะมาพูดถึงเจนนิเฟอร์ อนิสตัน ดาราสาวที่เราหลงรักจากบทบาทของเรเชล และเป็นผู้หญิงที่ดูเหมือนจะมีพลังงานหญิงที่แสนสง่างามและเป็นธรรมชาติอยู่ในตัวเธอตลอดเวลา เจนนิเฟอร์เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความสง่างามและความยืดหยุ่น เธอเผชิญกับชีวิตส่วนตัวที่ถูกจับตามองอย่างหนัก โดยเฉพาะเรื่องความรักและความสัมพันธ์ แต่เธอก็เลือกที่จะรับมือกับทุกสิ่งด้วยทัศนคติที่เป็นบวก และรักษาความสุขภายในของเธอเอาไว้ การรักษาสมดุลทางอารมณ์ และไม่ยอมให้ปัจจัยภายนอกมาบงการความรู้สึกของเรา คือหัวใจสำคัญของพลังงานหญิงที่มั่นคงค่ะ เธอยังเป็นตัวแทนของความแท้จริง และความเข้าถึงง่าย แม้เป็นซูเปอร์สตาร์ แต่เจนนิเฟอร์มักจะพูดถึงเรื่องราวชีวิตประจำวัน การดูแลตัวเอง การออกกำลังกาย และการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ทำให้เราทุกคนรู้สึกว่า เธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทที่สามารถพูดคุยได้ทุกเรื่อง ความเป็นกันเองและรอยยิ้มที่จริงใจของเธอ สามารถดึงดูดผู้คนเข้ามาหาได้อย่างง่ายดาย มิตรภาพที่แข็งแกร่งของเจนนิเฟอร์ โดยเฉพาะกับเพื่อนๆจากซีรีส์ Friends สะท้อนถึงพลังงานแห่งการเชื่อมโยง และการหล่อเลี้ยงมิตรภาพ เธอให้คุณค่ากับความสัมพันธ์ที่ดี และรู้ว่าการมีระบบสนับสนุนที่ดีนั้นสำคัญต่อความสุขในชีวิตมากแค่ไหน และที่สำคัญ เธอคือผู้ที่ดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจอย่างสม่ำเสมอ เธอแบ่งปันเคล็ดลับการใช้ชีวิตที่มีสุขภาพดี ซึ่งเป็นอีกด้านหนึ่งของพลังงานหญิง ที่เน้นการบำรุงเลี้ยงตัวเอง เพื่อให้เราสามารถมอบสิ่งดีๆ ให้กับผู้อื่นได้อย่างเต็มที่ เจนนิเฟอร์ อนิสตัน สอนให้เราเห็นว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบในสายตาคนอื่น แต่อยู่ที่การยอมรับในตัวเอง การดูแลหัวใจของเรา และการใช้ชีวิตด้วยความสง่างาม และความจริงใจในทุกๆวันค่ะ บทสรุป ปลดล็อกพลังงานหญิงในตัวคน เป็นอย่างไรบ้างคะ กับเรื่องราวของดารานักร้องหญิงทั้ง 4 ท่านนี้ พวกเธอแต่ละคนมีเส้นทางที่แตกต่างกัน มีความสำเร็จในแบบฉบับของตัวเอง แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ พวกเธอต่างใช้พลังงานหญิงที่ซ่อนอยู่ในตัวได้อย่างชาญฉลาดและงดงาม จากเรื่องราวของบียอนเซ่เราได้เรียนรู้ถึงพลังของการผสมผสานความแข็งแกร่งและเปราะบาง จากรีส เราเห็นพลังของการสร้างสรรค์และหล่อเลี้ยงโอกาส จากกาก้า เราได้แรงบันดาลใจในการแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริง และจากเจนนิเฟอร์ เราได้เห็นความงดงามของการใช้ชีวิตด้วยความสง่างาม และความจริงใจ พลังงานหญิงไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนค่ะ แต่มันคือการเปิดใจรับฟังเสียงหัวใจของเราเอง การเชื่อมั่นในสัญชาตญาณ การอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึก ได้สร้างสรรค์ ได้เชื่อมโยง และได้ดูแลตัวเองและผู้อื่นด้วยความรัก ขอให้เรื่องราวของพวกเธอในวันนี้ เป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆ ที่ช่วยจุดประกายให้คุณได้หันกลับมาสำรวจ และโอบกอดพลังงานหญิง อันแสนวิเศษที่อยู่ในตัวคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรือกำลังทำอะไรอยู่ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณมีพลังที่จะสร้างความสุข ความสำเร็จ และความสมดุลในแบบฉบับของคุณเองได้อย่างแน่นอนค่ะ จำไว้นะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่งดงามและทรงพลังเสมอ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณค่ะ